ขอบคุณจ้า
เออแมวจ๊ะเดี๋ยวเสี่ย ขอถุงหน่อย
ฮะ เสี่ยจะซื้อถุงยาง
โอ้โห
ร้านแมวไม่มีหรอกนะจ๊ะ
คือ
ถ้าเสี่ยอยากซื้อถุงยางแมวว่าเสี่ยไปซื้อร้านขายยาดีกว่านะจ๊ะ
คือเสี่ยอยากได้ถุงพลาสติก
ไม่เสี่ย นี่เสี่ยหน้ามืดถึงขนาดจะใช้ถุงพลาสติกแทนเลยเหรอจ๊ะ น่าเกลียดอ่ะ
โอ้โห วาย
โรคจิตว่ะ
โอ้โห นี่ พูดซะเสียทีแรกก็ไม่คิดหรอกพอพูดซะคิดเลยคือเอาถุงมาใส่ของพวกนี้ เข้าใจไหม
อ๋อ เข้าใจจ้ะเดี๋ยวแมวบีบให้นะจ๊ะ
คนเลยจะมาซื้อถุงยางร้านขายของชำ โอ้ โอ้ อ้าวเจ๋งสวัสดีครับ
เสียสวัสดีครับ
หายไปไหนเสียตามหาซะแทบแย่
เสียคือพวกเราสองคนเลยครับไปวิ่งไล่ปั้มผู้หญิงมาขาวโบ๊ะเลย อะไรอะพี่เจ๋ง
จอด วิ่งไล่ปั้มผู้หญิง
เอาไม่ไม่
ทำไมอะเสียเขาไม่ใช่ตำรวจอะเขาก็เลวเหมือนกันกับพวกเราเลยแหละเลว
ไอ้จอด
ครับ
ด่าเสียอยากโดนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เสียครับเสียครับมีคนเมายาบ้าจับผู้หญิงเป็นตัวประกันอยู่ที่หน้าวัดด้วยครับเสีย
เหรอ
ครับ
เฮ้ย
นะครับ ไปครับ
เจ๋งครับจอด เดี๋ยวพวกเราตามไป อย่าลืมโทรแจ้งนักข่าวด้วยล่ะ คราวนี้ เสียจะได้ดังใหญ่แล้ว
เสียเสียคุยกับใครครับ มีองค์มีเทพมีอะไรปะเนี่ย คุยพวกผมปะเนี่ย อ้าวไม่ตอบด้วย
ใจเย็นก่อนนะครับพี่ ผมว่าพี่วางมีดลงก่อน แล้วพี่อยากได้อะไรพี่บอกผม ผมสัญญาครับ ว่าจะไม่มีใครทำร้ายพี่ ไม่มีอะไรครับไม่มี ผมไม่มีอาวุธครับ ผมมีแต่มือพี่ ผมจะเข้าไปแล้วนะฮะ
อย่าเข้ามาเลยเฮ้ยอย่าเข้ามา
หลบหลบหลบ
อย่าท้าดิ
หลบหลบ
หลบให้เสียให้เห็นแบบจะๆเลยดีกว่า เชิญครับเสีย
อย่าเข้าเลย
อย่างนี้แหละที่เสียต้องการ เสียชอบ เฮ้ยเจ๋งจอดครับ ตามเสียเข้าไป
เฮ้ย
เจ๋ง อ้าว ทำไมวะทำไมไม่ตาม
โอ้โห
ฮะ
นี่จะให้ตามให้อะไรแหกตาด้วยเสียมันมีมีดเห็นไหมเนี่ย ก็แทงไส้ปลิ้นหรอกปะโถ
มีดเหรอนึกว่าใบไม้
ปะโถใบไม้ได้มาแข็งขนาดนั้น
เอาไงดีครับหมวด
เสียครับผมว่าเสียไปอยู่ข้างหลังดีกว่านะครับ
หมวดครับอย่าเลยครับเคสอย่างเงี้ยผมเจอมาเยอะแล้ว สบายมากผมรับประกันว่า มีข่าวแน่นอนหน้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมว่าผมเอาอยู่ครับครับ
เออเสียครับแต่เขามีอาวุธนะครับเขาอาจจะทำร้ายเสียหรือทำร้ายคนอื่นได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ เจ๋งจอร์ดเอาหูมาใกล้ๆ
ครับผม
เดินนำไป
เฮ้ย เดี๋ยวเสียมันจะดีเหรอ
เสียครับ
อ่ะนะ
เสีย
เสียเป็นผู้นำไงให้ผมไปนำนะ
เอาไงดีพี่เจ๋ง
ใจเย็นๆ
พี่เจ๋งนำไปดิ
เฮ้ย
เสียมันใกล้เข้ามาแล้ว
หมดเอาไงดีหมด
ครับ ผมว่าเสียบอยู่ข้างหลังดีกว่าไหมฮะ
ผมว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยดี
ครับ
น้าคมไปไหนพี่ยอด
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแต่งตัวหล่อออกไปตั้งแต่เช้า บอกว่าจะไปสมัครงานมั้งเนน ไม่โผล่มาเลยเนี่ย งานอะไรก็ไม่รู้ อ้าวลุงไงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปสมัครงานอืม เอาแล้วเดี๋ยวก่อน เสื้อเชิ้ตอะที่ใส่ไปเมื่อเช้าที่หล่อๆไปไหนอะ
บริษัทอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอะนะคม
เออก็เมื่อเช้าข้าก็แต่งตัวไปเรียบร้อย
เออ
เขาบอกว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย บอกให้ข้าเนี่ยเอาเสื้อไว้ในกางเกง พอข้าเอาเสื้อไว้ในกางเกงเขาก็ไล่ข้าออกเลย เนี่ยข้าก็เอาเสื้อไว้ในกางเกงเห็นไหมเนี่ย
แล้ว
เนี่ย
นี่ใส่มาจากที่นู่นเลยเหรอ
บริษัทอะไรก็ไม่รู้
เข้าใจกันหมดทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนั่นแหละแต่อาคมอ่ะไม่เข้าใจคนเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ฉันน่ะเข้าใจเขานะพูดไม่ถูก
หลวงตาครับหลวงตาหลวงตาอยู่ไหมครับ
เอาอยู่ข้างในครับ
หลวงตาครับหลวงตาเกิดเรื่องแล้วครับหลวงตา
ครับ มีคนมาหาครับ
โยมเออาโวยวายอะไรกัน
คนเมายาบ้าจับผู้หญิงเป็นตัวประกันครับอยู่ตรงหน้าวัดเรานี่แหละครับหลวงตา
แย่แล้วมันไปดูสิ
ครับครับทางนี้ครับหลวงตา
อะไร
แย่แล้วครับพี่ยอดโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับตามหน่วยสวัสดิ์เร็ว
ได้จ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะเบอร์ หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง เบอร์พิซซ่า โอ้ยหิวตลอดเลยนะเนน
อย่าเข้ามานะเว้ยระวังนะเสียไม่งั้นไอ้นี่ตาย
เสีย
น้องใจเย็นฟังเสียน้องอยากจะได้อะไร เดี๋ยวเสียจัดหามาให้ ตั๋วเครื่องบินไปกลับเกาหลีไหมหรือว่าน้องอยากจะได้ ไอโฟน หก plus รถเบนซ์สักคันไหมเดี๋ยวเสียจะหามาให้
เฮ้ย โอ้ยเสี่ยโชคก็เป็นคู่แข่งคุณตันเนี่ยแจกไม่อั้นเลย
หมดหมดไม่ต้องกลัวนะ ผมได้โทรเรียกนักข่าวมาหมดแล้ว เดี๋ยวนักข่าวจะมากันเต็มเลย <laughs> งานนี้พวกเราดังแน่เออ
วิ่งมาหวังดังเลยในงานแบบนี้
ไม่เป็นไรครับเสี่ย ผมโทรเรียกครอบครัวเข้ามาแล้วครับเพื่อมาเกลี้ยกล่อม เดี๋ยวแป๊บคงมา
ไม่ทันน้องก็จะมาน้องนี่ก็ตายก่อนอันนี้ในขณะที่รอ เจ๋งจอร์ดครับเตรียมตัวไว้ดีๆตั้งหลักไว้พร้อมนะ เฮ้ย ฟังเสีย เอาน้องผู้หญิงคนนี้มาคืนให้กับเสียแล้วเองเอาไอ้เจ๋งไอ้จอร์ดไปเป็นตัวประกันแทน
เออก็
แค่นั้นแหละ
บ้าวะเนี่ย
ใจเย็นนะเย็นเย็น
โยม โยม ปล่อยตัวประกันเธอนะโยม เชื่อเถอะ นี่เอามีดมาให้หลวงตาวางมีดลง ทำอย่างนี้มันบาปนะโยม ปล่อยตัวประกันซะเชื่อหลวงตาเถอะ
ไม่ปล่อย ตำรวจอย่างนี้ไปอ่ะ จะมีคนตามมาฆ่าผม
ไม่ไม่มีใครมาฆ่าโยมหรอกนะขอมีดหลวงตานะ นะ
เฮ้ย มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกโอ้ย ลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อย่าไปทำร้ายเขา
ไปไปไป เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเนี่ย นักข่าวเมื่อไหร่มาสักทีนักข่าวเนี่ยฮะ
ไม่ห่วงนักข่าวนะห่วงน้องเขาก่อนเนี่ย
หมวดนนท์ครับเอาจริงๆนะครับ ที่ชาวบ้านเขาลุมประชาทัณฑ์เนี่ยตกลงลุมประชาทัณฑ์คนเมายาบ้าหรือว่า ลุมประชาทัณฑ์หมวดกันแน่เนี่ยฮะ
โอ้โห
เขียวปัด
ก็ผมไม่อยากให้เขาถูกทำร้ายไงพี่ ผมอยากให้เขาได้รับโทษตามกฎหมายไม่ได้สารเตี้ยแบบนั้นไง
นนท์ เองน่ะเป็นตำรวจที่ดี ดีจนน่าสงสารเลยนะเว้ย
ไปยุ่งกับเขาทำไม
อ้าว นั่นเสียมาทำไมอ่ะ
จ้ะ
ทุกคนกราบนมัสการ
เจริญพรโยม ปลอดภัยดีแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะหลวงตา ยังไงต้องขอบคุณหลวงตาแล้วก็คุณตำรวจมากๆนะคะ
อืมขอบคุณหลวงตาขอบคุณคุณตำรวจ แต่คนที่น่าจะขอบคุณมากที่สุดเนี่ยลืมไปแล้วเหรือใครคิดสิติ๊กตอกติ๊กตอก อืมคิด คิด
หน่วยกู้ภัยไง
ไม่ใช่คิดดีๆอย่ารีบติ๊กตอกติ๊กตอกใครเอ่ย
ชาวบ้าน
ไม่ใช่ทำไมไม่คิดล่ะจ๊ะลองลองคิดดูดีว่าใครควรจะขอบคุณติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สรายุทธ
จะบ้าเหรอ หยุดไปเลยจอดให้เขาตอบไม่ใช่แกตอบนี่สรยุทธมาทำไม
ยังไงก็ขอบคุณเสี่ยด้วยนะคะ
อ่าไม่เป็นไรจ้ะ ก็เดี๋ยวรบกวนหนูนิดนึงนะ เวลานักข่าวมาหนูช่วยบอกนักข่าวหน่อยนะว่าเสี่ยเนี่ยเป็นคนช่วยหนู ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็ช่วยหนูให้ปลอดภัยอะนะคะ
มัน
ได้นะ
มันจะดีเหรอครับ ผมว่ามันจะเป็นการโกหกประชาชนมั้งถ้าไปบอกนักข่าวงั้นเพราะว่าเสี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่พูดอย่างนี้ยอด ไม่พูดอย่างนี้
ทำไม
เสี่ยทำนะเว้ย เอ็งตาบอดไง ฮะ
ไม่บอดเห็นหมดทุกอย่างแต่เสี่ยไม่ได้ทำอะไรจริง ๆ ครับนะฮะฉันรู้ว่าใครทำอะไร
เจ๊ง
ครับ
วันหลังจะทำเสี่ยอย่างนี้นะ
เจ็บไง
เสี่ยอาย
เจริญพรโยม ทีนี้ญาติโยมทุกคนก็เห็นพิษภัยของยาบ้ากันแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ยาบ้าเข้ามาในชุมชนของเรา พวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกัน สอดส่องป้องกัน เข้าใจกันไหม
เข้าใจครับหลวงตาครับ
ครับผม
สาธุ
สาธุ
จะต้องไหวทีหลังตลอด
ใส่หมวกเข้าไป
ตามผม
ชีวิตยุคทันสมัย มันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันที อยากจะเป็น
ที่ชาวบ้านเขาลือว่าไอ้จอร์จมีองค์เนี่ย จริงหรือเปล่าวะ
หลวงตาอยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะเชื่ออะไร เราต้องใช้สติ
ระหว่างหลวงตากับเจ้าพ่อตะขบ ดูซิว่าใครศักดิ์สิทธิ์กว่า
ว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยม มันอยู่ที่ใจนะโยม